สนับสนุนโดย All New Camry The New Icon of Elegance สิงห์ Discover 500 Galapagos แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
สวัสดีวันปีใหม่ค่ะ
จ้าสวัสดีวันปีใหม่เหมือนกันจ้า อ้าวคุณผู้ชม
น่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hotline Holiday กับพวกเราสองสาวเจนนี่ค่ะ
ใบตองค่ะ พบกับพวกเรานะคะ ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ เวลาประมาณ 9:50 น.ถึง 10:15 น.ค่ะ
และในวันนี้นะคะก็เป็นวันผู้สูงอายุของไทยเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงกับวันที่ 13 เมษายน นั่นก็คือวันสงกรานต์นั่นเองค่ะ
หรือว่าวันปีใหม่ไทยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะประสบนิกรชาวไทยเนี่ยตั้งแต่เช้าเลยก็ไปทำบุญตัก่บาตรนะคะ
ใช
แล้วก็กลับมารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันนั่นเองค่ะ
วันนี้นะก่อนมาถ่ายรายการนะคะเจนนี่ก็ได้ไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วไปตอง้ล่ะ
โอ ใบตองก็ที่บ้านค่ะ ผู้ใหญ่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วค่ะแต่มาไม่ทันที่นี่
คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย่นะคะใช่แล้วค่ะ
ใช ค่ะ
วันนี้นะคะก็ถือเป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันที่เราจะได้รับพรจากผู้ใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ ถือเป็นการฝากฝังตัวในปีนี้นะคะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยราบรื่นไปได้ด้วยดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะใบตองขอเริ่มกับข่าวดีๆเลยค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปชมกิจกรรมโตโยต้าเมืองสีเขียวค่ะ รวมพลังเครือข่ายเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนค่ะ ร่วมกันปลูกป่าชายเลนค่ะพี่เจนนี่ ปีนี้นะคะก็เป็นปีที่ 11 แล้วค่ะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะคะ เนื่องในโอกาสสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ สยามบรมราชกุมารีเนี่ยทรงพระเจริญมายุเนี่ยครบ 60 พรรษาค่ะ
ถือเป็นกิจกรรมเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่มีการรวมตัวกันมากที่สุดก็ว่าได้เลยนะคะสำหรับกิจกรรมโตโยต้าเมืองสีเขียวรวมพลังเครือข่ายเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ปลูกป่าชายเลนปีที่ 11 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษา โดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดได้ริเริ่มโครงการปลูกป่าชายเลนและจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องติดต่อกันเป็นปีที่ 11 แล้ว ถือเป็นกิจกรรมด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจัดขึ้นภายใต้โครงการ Toyota Eco Network เครือข่ายเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นศูนย์กลางเครือข่ายทำความดีสำหรับผู้ที่สนใจในการรักษาสิ่งแวดล้อม จัดขึ้นที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปูจังหวัดสมุทรปราการค่ะในงานได้รับเกียรติจากนายนินนาถชัยธีรพินโย รองประธานกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเป็นประธานในงาน พร้อมด้วยนายวิเชียรเอ็มประเสริฐสุขรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ นายมานะชูขันทอง ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ ร่วมด้วยนายตรีรัตน์ภูคชสารศิลป์ผู้อำนวยการมูลนิธิสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนประเทศไทยและผู้แทนจากกรมพลาธิการทหารบกกองทัพบกร่วมพิธีเปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการค่ะ
แมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธาร
พร้อมกันนี้ทางโตโยต้ายังได้ร่วมมอบเงินสนับสนุนโครงการปลูกป่าชายเลนกว่า 3 ล้านบาท ให้แก่นายตรีรัตน์ภูคชสารศิลป์ผู้อำนวยการมูลนิธิสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนประเทศไทยอีกด้วยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่ากิจกรรมปลูกป่าชายเลนของโตโยต้าจะดำเนินมาถึงปีที่ 11 แล้ว นอกจากต้นไม้ที่ร่วมกันปลูกไปจะเจริญเติบโตงอกงามไปบ้างแล้ว แต่จำนวนอาสาสมัครและครอบครัวโตโยต้าที่พร้อมใจกันมาร่วมกิจกรรมก็ไม่เคยลดน้อยลงไปเลยละค่ะสำหรับปีนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 4,000 คน ประกอบด้วยอาสาสมัครกลุ่มพนักงานโตโยต้าเครือข่ายเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนกับโตโยต้าสมาชิกโตโยต้าคาร์คลับต่างๆ สมาชิกเครือข่ายโตโยต้า CSR Facebook และประชาชนทั่วไปที่ต่างร่วมทุ่มเทแรงกายหยาดเหงื่อเพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ป่าชายเลนปากแม่น้ำพื้นสุดท้ายของภาคกลางแห่งนี้ ให้เป็นที่อยู่อาศัยแก่สัตว์ชนิดต่างๆในระบบนิเวศชายเลนกิจกรรมปลูกป่าชายเลนของโตโยต้าจะใช้พันไม้ 3 ชนิดด้วยกันค่ะ ได้แก่ต้นแสม ต้นกองกลาง แล้วก็ต้นลำพูจำนวนถึง 50,000 ต้น
ก็ถือว่าเป็นการรวมใจเป็นหนึ่งเดียวช่วยกัน ปลูกป่าชายเลน ซึ่งก็จะทำให้พื้นที่บริเวณนี้นี่เป็นพื้นที่ป่าชายเลนชุ่มน้ำของโลกในเร็วๆนี้นะครับหรือที่เราเรียกว่าแรมซาไซต์ ก็จะทำให้ ป่านิเวศแถวนี้เนี่ยมี สัตว์บนผิวดินเพิ่มขึ้น จากเดิมนี่มีอยู่30ชนิด ก็กลายเป็น40ชนิด แล้วก็นกก็เช่นเดียวกันก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับ
ถือเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะคะที่ประชาชนคนไทยและทุกคนในสังคมเนี่ยได้ร่วมกันทำความดีเพื่อสิ่งแวดล้อมจ้ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ และนี่นะคะก็ยังเป็นแรงกระตุ้นเล็กๆนะคะ ที่ผลักดันให้เราเนี่ยช่วยกันรักษาแล้วก็อนุรักษ์ธรรมชาติเอาไว้ด้วยค่ะ
ช่วงหน้านะคะเจนนี่จะพาทุกท่านนะคะไปท่องเที่ยววิถีไทยกันที่ไหนนั้นรอติดตามกันสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดย พร้อมดีหุ่นดีด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกิโลเอาท์ Vios All Time Friend
กลับมาพบกับช่วงที่ 2 ของรายการ Hotline Holiday ค่ะ พี่เจนนี่คราวที่แล้วนะคะ เราไปรู้จักกับ 12 เมืองต้องห้ามพลาดกันมาแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็บอกไปแล้วว่าการท่องเที่ยววิถีไทยเนี่ยมีรูปแบบอย่างไรบ้างแล้ววันนี้นะพี่ก็จะพาไปท่องเที่ยววิถีไทยที่จังหวัดชัยนาทจ้ะ
ใช่ค่ะ ไปชัยนาทมาไปคนเดียวมาเหรอคะ
ใช่ไปคนเดียวเพราะว่าใบตองหนีพี่ไปจังหวัดตรังมา
โอ้ยไม่พูดดีกว่าค่ะ งั้นเราไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่จังหวัดชัยนาทนะคะ กับท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดสุพรรณบุรีอ่างทองและจังหวัดชัยนาทท่านผอ.วิสรุตอินแยมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเจนครับ
ค่ะ ท่านผอ.คะเจนนี่อยากจะทราบว่าการท่องเที่ยววิถีไทยของจังหวัดชัยนาทเนี่ยมีรูปแบบยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้าเป็นชัยนาทก็จะเป็นวิถีไทยในเรื่องของการสร้างสรรค์ด้วยภูมิปัญญาไทย ต้องให้เมืองชัยนาทไม่ว่าที่พักไม่ว่าอาหารการกินไม่ว่าทำอะไรต่างๆเนี่ยสร้างสรรค์ด้วยภูมิปัญญา โดยเฉพาะงานของเขาเนี่ยในเรื่องของวิถีไทยเกี่ยวกับชาวนาไทยนะครับ เราจะเห็นวิถีไทยที่เป็นชนบทไทย ประการสำคัญการท่องเที่ยวของเราวันนี้ส่งเสริมในเรื่องของการออกกำลังกายด้วย การรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
น่าสนใจมากเลยค่ะท่านผอ
นะฮะ ครับ
ท่านผอคะทำไมวันนี้จักรยานเต็มไปหมดเลยคะ
เมืองนี้ก็เมืองท่องเที่ยวโดยจักรยานแล้วก็ส่งเสริมในการออกกำลังกายรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ วันนี้ที่สำคัญก็คือเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ มาต้อนรับคณะรายการของเราเลย
จังหวัดชัยนาทเรานะเป็นจังหวัดที่ผู้คนเนี่ยใส่ใจในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเราก็เลยช่วยกันรวมตัวกันนะโดยภาคประชาชน
ค่ะ
นะนอกจากทำให้เรา สุขภาพแข็งแรงเนี่ยอย่างผู้ว่าหุ่นดีไหมน้องแจน
โอ้หุ่นดีมากเลยค่ะ
<laughs> นะเนี่ยนอกจากสุขภาพแข็งแรงแล้วนะแล้วก็ไม่มีมลพิษ
ค่ะ
นะที่สำคัญเนี่ยทำให้มีเพื่อนฝูงเยอะแยะเลยมันก็มีประโยชน์และที่สำคัญต่อมาคือว่าชัยนาทเราก็เลยตกลงปรงใจร่วมกันว่าปีหนึ่งมี12เดือนเราก็12เดือนแห่งการปั่นเลยนะและแต่ละเดือนเนี่ยเราก็เอาของดีของชัยนาทเนี่ยมาโชว์ชัยนาทเราเนี่ยเป็นเมืองแห่งธรรมชาติเป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมเก่าแก่ตั้งแต่ทวารวดีเป็นพันๆปีเรามีเส้นทางที่ ทั้งอยู่ริมแม่น้ำยาวมากกว่า 50-60 กิโลเมตรมีทั้งเส้นที่ผ่านทุ่งนาเป็น100 กิโล
ค่ะ
มีเส้นที่สามารถไปภูเขานะไปเดินป่าไปอะไรได้ไปวัดวารามได้และที่สำคัญถ้าท่านเป็นคนต่างถิ่น
ค่ะ
นะเราก็จะเตรียมมัคคุเทศก์ ที่เป็นคนที่รักการปั่นแล้วก็มีจิตใจอาสาเนี่ยพาท่านปั่นไปตามที่หัวใจท่านปรารถนาบริการอย่างนี้นะผมกล้ายืนยันมีที่ชัยนาทที่เดียว
ที่เดียว
ครับ
City of Bike ลือลั่น รายการชื่อ ปั่นเปิดเมือง
คุณผู้ชมคะตอนนี้เรามาอยู่กันที่กลุ่มน้ำพริกแปรรูปนะคะ บ้านท่าไม้ค่ะ ท่านผอคะวันนี้เนี่ยกลุ่มน้ำพริกแปรรูปบ้านท่าไม้เนี่ยมีการทำแบบวิถีไทยยังไงบ้างคะ
โอ้ในส่วนนี้นะครับก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะประการสำคัญก็คือสร้างงานสร้างอาชีพกระจายรายได้แล้วก็นำวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ในชุมชนทั้งหมดเลยเชื่อไหมว่าทำมาเกือบ40
โอ้
ปีแล้ว
โห40 ปีเลยเหรอคะ
สามารถเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานส่งลูกหลานเป็นแพทย์พยาบาลได้นะแล้วก็น้ำพริกเขาทำเนี่ยนะครับทั้งพริกแกงแกงส้มแกงเผ็ดน้ำพริกเผาแกงป่าทั้งหมดสารพัดน้ำพริกที่นิยมชมชอบมากที่สุดอะไรครับ
แกงป่า น้ำพริกแกงเผ็ดแกงป่าจ้ะ
เหรอ
จ้ะ
มันแตกต่างกับที่อื่นยังไงอะ
ก็ไม่รู้เขามาซื้อที่นี่อย่างนั้นเลยจ้ะ
<laughs>
แล้วสอบได้สี่ดาวสี่
กี่ดาวแล้วคะ
4 ดาว
ดาวแล้ว
โอ้โห
แล้วด้วย เราส่งขายทั่วไปทั้งหมดเลยเป็น
จ้ะ
น้ำพริกที่ขึ้นชื่อของจังหวัดชัยนาทก็ต้องที่นี่แหละครับแล้ววันนี้จะให้เราชิมอะไรอะ
ให้กินพริกเผาหวานจ้ะเผา
เผาหวานนะ
โอ้น้ำพริกพร้อม
ยำนั่น
ไข่เจียวพร้อม ข้าวพร้อม ผักพร้อม เจนขอลองชิมก่อนได้ไหมคะท่านผอ
โอ้ยไม่ได้พอต้องก่อนต้องนำก่อนขออนุญาตนะครับ แม่อรชรเอ้ย
โอ้โห ท่านผอคะธูปเต็มไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะท่านผอ
ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนนะครับตำบลหาดท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นการผลิตธูปหอมอินมงคลนะฮะ
วิสาหกิจชุมชนนี่คืออะไรคะท่านผอ
คือคนในชุมชนเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการประกอบธุรกิจร่วมกันทั้งหมดเลยโดยที่อยู่ในบ้านของตัวเองอะไรตัวเองอย่างเช่นทำธูปเนี่ยนะฮะก้านธูปเนี่ยบ้านโน้นบ้านนี้ก็ช่วยกันทำมานะฮะผงธูปก็เหมือนกันก็เอามาจากบ้านโน้นบ้านนี้แล้วคนงานที่มาทำที่นี่ทั้งหมดก็ใช้แรงงานในหมู่บ้านในชุมชนก็สร้างงานสร้างอาชีพกระจายรายได้
โอ้โห
โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ในชุมชนก็เรียกว่ารัฐวิสาหกิจชุมชนนะฮะ โอ้ยธูปหอมของเรามีกี่ชนิดครับตอนนี้
ครับมีทั้งหมดอยู่ประมาณ100อย่างนะครับ
100 กว่าอย่างเจนนี่เยอะมากเลย
100แบบครับ เยอะมาก
แล้ว
ครับ
100 กว่าอย่างนี่มันใช้ในพิธีการเดียวกันหรืออะไรยังไงบ้างฮะ
ใช้แตกต่างกันครับเพราะว่าวิธีการไหว้หรือบูชาเนี่ยเรามีหลายกรรมวิธีอย่างเช่นเราบูชาบวงสรวงหรือเราจุดเพื่อให้ความหอมปรับอากาศในห้องหรือการจุดแบบไล่ยุงธูปไร้ควันก็มีครับครับ
ฮะ ครับ อ๋อ มีทุกส่วนเลยอ่ะเก่งมาก
ชุมชนเราเป็นชุมชนดั้งเดิมที่มีการผลิตไม้ค้างธูปมาก่อนแล้วพัฒนามาผลิตธูปมาการต่อยอดเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า
อ๋อ ฮะ ฮะ
โดยใช้แรงงานและใช้วัตถุดิบในชุมชนทั้งหมดครับ
อ๋อนี่คือการต่อยอดเราทำก้านธูปเราเลยทำผลิตภัณฑ์เป็นธูปซะเองเลย
ครับผมใช่ครับ
แล้วก็ผลิตออกมาขนาดได้100 กว่าชนิด
ครับ
โอ้โหคุณนี่เยี่ยมมากเก่งมาก นี่คือสถานีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์นะครับนำเทคโนโลยีและความรู้ที่ทันสมัยมาต่อยอดภูมิปัญญาไทย จนทำให้ชาวนาไทยไม่ได้จนอย่างที่คิด
เราจะมองว่าคนเนี่ยที่ทานข้าวทุกวันเนี่ยจะมีความเจ็บป่วยกันมากขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อใช่
เราก็เลยคำนึงถึงว่าทำไงเราจะปลูกข้าวกินเองให้มันปลอดภัย
ครับ
โรงสีข้าวเนี่ยเราก็สีเฉพาะข้าวที่เป็นข้าวอินทรีย์เท่านั้น
อ
เพื่อไม่มีการมาปนเปื้อนกับข้าวอย่างอื่นนะครับเพื่อให้เกิดมาตรฐานในเรื่องของการผลิตของเราเราก็มีห้องบรรจุข้าวของเราที่นี่เองเลย
ืม ฮะ ก็มีตลาดด้วย
ก็มีตลาดทำปลูกเองสีเองขายเองทำการตลาดเองแล้วก็
ขายเอง ครับ
แบ่งปันความรู้ที่เราได้เนี่ยให้กับเกษตรกรคนรุ่นใหม่ที่ใฝ่หาความรู้นะครับ
แล้วประการสำคัญมันสร้างแบรนด์ด้วยตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างมันกำหนดด้วยการ create
ครับ
ใช่ค่ะ
สร้างสรรค์
ครับครับ
ด้วยภูมิปัญญาของเราจริงๆ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วประการสำคัญคือได้กลับมาอยู่ในท้องถิ่นเรา อยู่บ้านเรา
ครับ
นี่คือความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน
ครับ
ใช่ค่ะ
นะเกษตรกรยุคใหม่วิถีไทยยุคใหม่สร้างสรรค์ด้วยภูมิปัญญาไทย
โอ้ยพี่เจนนี่น่าเสียดายมากเลยค่ะพี่เจนนี่เล่นไปคนเดียวเลยอ่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะใบตอง เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพี่จะพาใบตองไปชมอีกว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างที่จังหวัดชัยนาทแต่ว่าช่วงนี้ไปพบกับโฆษณากันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย All New Corolla Altis S Sport So Excited Toyota Fortuner ใหม่ Midnight Shine Edition
กลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการ Hotline Holiday นะคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราจะไปทำความรู้จักกับทีมที่เข้าแข่งขัน โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2015 ค่ะ
แล้วก็เป็น big name มาก ๆ เลยนะคะพี่เจนนี่ ทีมนี้นะคะเขามีฐานแฟนบอลเนี่ยแน่นมาก ๆ ต้องเป็นทีมนี้เลยค่ะ ฉลามชลชลบุรี FC ค่ะ
ถ้าเกิดอย่างนั้นนะคะ เราไปทำความรู้จักกับทีมฉลามชลกันเลยดีกว่าค่ะ
ขึ้นชื่อว่าเป็นสโมสรยักษ์ใหญ่ในวงการฟุตบอลไทยมานาน และยังเคยเป็นแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งสมัย ด้วยองค์ประกอบที่เพียบพร้อมของทีมทำให้ทุกวันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักฉลามชลชลบุรี FC ทีมฟุตบอลแถวหน้าของวงการลูกหนังบ้านเรา จากทีมท้องถิ่นสู่ยอดทีมระดับประเทศ พวกเขามีจุดเริ่มต้นอย่างไร
ก็มาปี 2535 ฮะที่ได้พวกเราได้เริ่มทำทีมอัสสัมชัญศรีชา ซึ่งเป็นโรงเรียนเก่านะฮะปี 2005 มีการรวมลีก นะฮะแล้วเราก็ได้ขึ้น เราได้แชมป์โปรวิชั่นลีกก็ได้ขึ้นมา เล่นไทยลีกปีแรกคือ 2006 แล้วก็ ปีนั้นได้อันดับ 8 พอเป็น 2007 เราก็ได้แชมป์มันก็เกิดการบูมฟุตบอลไทย เพราะว่า อาจจะเป็นทีมภูธรทีมแรกที่มีแฟนบอลเยอะเข้ามาดูนะฮะแล้วก็ในปีนั้นปี 2008 เราได้เล่น AFC แชมเปี้ยนลีก มันก็คล้ายมันเป็นตัวแทนของประเทศไทย นะเล่นที่สนามศุภ นะฮะหลังจากนั้นบอลไทยก็เริ่มบูมขึ้น ทีมภูธรต่างๆ ก็ได้เกิดขึ้นนะฮะมันก็เลยทำ พัฒนาจนถึงทุกวันนี้
ฉลามทีมนี้ลงเล่นในบ้านก็เปรียบสนามเป็นท้องทะเล ใครมาเยือนก็ต้องเกรงขาม ที่มาของฉายาอันดุดัน ทำไมต้องฉลามชล
เมื่อตอนที่ผมเล่นโปรวิชั่นลีกผู้ว่าสันติภาพนะกำหนดให้ทุกทีมจะต้องมีสัญลักษณ์ เราก็คิดถึงว่าชลบุรีควรจะเป็น น่าจะเป็นฉลาม หน้าเกรงขามหน้าชลบุรีก็คือสีน้ำเงิน สีฟ้าสีอะไรต่างๆ เป็นสีทะเลก็เลยเอาฉลามแล้วคู่กับสี
ด้วยความที่ทุกๆสายตาต่างก็จ้องมองบิ๊กทีมแห่งภาคตะวันออกทีมนี้ ว่ามีพร้อมทั้งฐานกองเชียร์ แฟนคลับ เงินทุน นักเตะระดับคุณภาพ ลงเล่นทุกฤดูกาล แฟนบอลต้องหวังถึงแชมป์ แต่แท้จริงเป้าหมายของบอร์ดบริหารวางแนวทางไว้แบบไหน
เป้าหมายให้ประสบความสำเร็จอยู่แล้วทำฟุตบอลฉะนั้นถ้าผลงานไม่ดีตอบกลับมาเลยว่าสปอนเซอร์จะหายแฟนบอลก็จะหาย ทีมก็ไม่มี กำลังใจไม่มีเงินเข้ามา หมุนเวียนในสโมสร แชมป์หวังไหมก็คือหวังแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีอีกหลายๆปัจจัย
ได้ชื่อว่าเป็นทีมนักปั้นที่ผลิตนักเตะดังๆขึ้นสู่ทีมชาติมามากมาย อะคาเดมี่ของสโมสรแห่งนี้ก็ถือได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดทีมหนึ่ง แต่กว่าจะเติบโตมาถึงจุดนี้ได้ วางรากฐานการคัดนักเตะและอนาคตของเหล่าเยาวชนลูกหนังไว้อย่างไร
เด็กที่อยู่ชลบุรีตอนนี้อะคาเดมี่ประมาณเกือบ200 คน นะฮะ เราก็คัดจากเนี้ยส่วนใหญ่นะพอเขามีฝีมือที่จะพัฒนาได้ โอเคเราก็อยู่ชลบุรี แต่บางคนที่ยัง ฝีเท้ายังไม่ถึงยังไม่เก๋าพอเราก็ส่งไปเก็บประสบการณ์ที่สโมสรอื่นๆอันนั้นก็คือเพาะไว้เพื่อจะกลับมาให้ชลบุรี ยกตัวอย่างเช่นเกิดฤทธิวีการเนี้ย เกิดฤทธิวีการอยู่ที่นี่อยู่กับผมมาตั้งแต่ป.6 ก็เล่นบอลเด็กมาตลอดจนกระทั่ง จบประมาณม.5 ม.6 อ่ะก็ได้เล่น ทีมน้องของชลบุรีคือทีมศรีชา แล้วพัฒนาศรีชาไปเรื่อยๆจนกระทั่งอ่ะ มาสู่ชลบุรียังไม่สามารถขึ้นได้อ่ะก็ไปส่งไปอยู่อีสาน ยูไนเต็ดส่งไปอยู่ท่าเรืออ่ะกลับมาณวันนี้ก็ ฝีเท้าก็แกร่งขึ้นแล้วก็เลยกลับมาช่วยชลบุรีเราจะมีนักเตะอย่างเงี้ยเยอะมากครับส่งไปอยู่ที่อื่น เสร็จแล้ว ถ้าได้รอบ ก็กลับมาที่ชลบุรี
วงการฟุตบอลไทยเติบโตขึ้นมาก แต่ในอีกหลายมิติ เหล่ากุนซือผู้เจนจัดในวงการฟุตบอลบ้านเราก็ยังเห็นถึงจุดที่ควรแก้ไขให้ผู้ใหญ่ในวงการนำไปพัฒนาเพื่อความยิ่งใหญ่ของบอลไทยต่อไป
มันก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ในวงการ ว่าถ้าคุณ ตั้งใจที่จะทำให้ยังไงดีทุกอย่างดีได้ อาจจะช้าบ้างอะไรบ้างแต่ว่ามันทำได้ แต่ถ้าจะให้ สโมสรไปแก้ไขอ่ะ มันก็ในส่วนของแค่สโมสร เหตุที่มันตีกันเหตุที่มันมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันต่างๆเนี่ย มันผลเนี่ยนะมันมาจากเหตุ ถ้าเหตุคุณดี ผลมันก็ออกมาดีฮะ ฉะนั้นผมว่าอย่าไปดูที่ผลอย่างเดียวคุณต้องดูต้นเหตุด้วย
และนี่คือตัวตนของฉลามชลชลบุรี FC สโมสรฟุตบอลบิ๊กเนมของเมืองไทยในเวลานี้
ยังไงนะคะ ก็ฝากแฟนบอลทุกสโมสรนะคะ ไปลุ้นไปเชียร์กันให้เยอะๆเลยละกัน
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของเจนนี่กับใบตองลงแล้วแต่วันนี้นะคะเป็นวันสงกรานต์นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนท่องเที่ยวแล้วก็ขับขี่รถกันอย่างปลอดภัยนะคะ
ใช่ค่ะ เล่นสงกรานต์อย่างมีสตินะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็พบกับพวกเราสองคนนะคะ ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้
ใช่
เวลา
9:50 นถึง 10:15 นค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเจนนี่และใบตองก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย